กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัสกุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง มื้อที่แบบว่า เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือใส่บาตรเมื่อเช้านี้ ตกมาตอนแลงกับฝนตกอีก ผู้เปื้อนเลอะเทอะ ไฟก็ยังบ่ได้มาอยู่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง กระโตงน้ำฝนน้ำหยังล้างไปก่อน พวกขยงขยะก็ยังบ่ได้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้น้ำในก็จนบ่มีอาบตอนนี้เนาะ เพราะว่าล้างของล้างหยังแล้วแล้ว มาแหกแต่กระโปะถ้วยชามก็ได้เก็บเข้ามาทางในแล้วเนาะ โอ้ คนที่เตรียมตัวไปกั้นอึ่งก็พอแล้ว ตกแฮง ซองไปยังนี่ แมงวันมันคืออยากเข้ามาแท้นี่นะ ข้าวปุ้นก็เหลือเต็มจ้ะ
แค่บาทหนึ่งสองบาทก็พอได้แล้ว สุกเลย
ข้าวปุ้นก็แจกจ่ายจนเต็มเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เผาปลาอยู่ เผาปลา กินปลากะเหลือ ข้าวปุ้นกะเหลือ เหลือเพื่อ ลูกชิ้นกะเหลือ <laughs> สบายดี โดย เผาปลากินเนาะ ปลากะเหลือเพียบ เหลือเป็นกระสอบ บุญเลย ปลานะ
เหลือหลายอยู่
เออ ข้าวปุ้นกะเหลืออยู่ 10 ปลายถุง 14 15 ถุง ถุงละ 10 ถุงละ 10 โล แม่บ้านก็สิไปล่มเลยนะ สิเอาเวลาได้ไปกวาดเฮือนแล้วว่ะ
ก็เมื่อยเนาะ
ถุงละ 10 โล ข้าวปุ้นก็เหลือ 10 ปลายถุงเนาะ ก็เอา แต่ว่าก็เอาไปแจกจ่ายคนเบิดแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง ให้เพิ่น ปลาบ่ ยังบ่สุกบ่ ตัวนี้เลยค่ะ
เหียมันพลิกอยู่ตัวนั้นก็ เผาอยู่ดิ
ให้ส่งนะ ให้ส่งนะ
ตู้เลย ปลาเผา ปลามากกินกินเผาเลยเหรอ
ปลายังมีอยู่เลยในถังก็
เอามาปิ้งกันเนาะ
ปิ้งกับบ่ทัน จุไฟแล้วบ่ซะ
จุหนึ่งเผาอยู่
อ๋อ จักแล้วเจ้าเสียมือปิ้งเอง ในกระสอบก็มี ไปจับเอารถ
จับให้คนได้เนาะ
จับเอารถ ใส่เอาถุงยางเอาไปจับให้เราปิ้งเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าทั้งหน้าน่ะ เกลี่ยเป็นบางช่วงแล้ว ตอนที่มันแดดเนาะ ก็ไปจูด พอดีฝนห้ำลงมาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนห้ำฝนสาดมาอีกก็เลย สิประมาณนี้แหละ โอ้ย ไฟก็สองมื้อแล้วเนาะบ่มา เมื่อคืนนี่ก็บ่มีไฟพ่อแม่พี่น้อง ไฟดับก็เลยบ่ได้เปลืองปานใด พวกนี้มันบ่มีคน คนก็หลายอยู่ แต่ว่ามันก็สิเบิดไวแน่เนาะ ข้างหน้าอิหยังเพิ่นก็เคลียร์ ซ่อนโต๊ะซ่อนตังให้เจ้าของเพิ่นมาเก็บเอาบัด อันนี้เปิดเบิ่งอยู่บ่นี่นะ ทางนี้นะ เออ ใครดอกเปิดเบิ่ง เว้นเปิดมามีแต่หนอน เป็นเนื้อที่ซื้อแบบเฮาซื้ออันแหละเนาะ ซื้อเป็นโลเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่พวกงัวเป็นโตเป็นหยังนะบ่พอเนาะ ซื้อเป็นโลเอา 100 กว่าโลบ่เพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นปลานิลเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลานิลแต่ว่าคั่วเบิดแล้วแหละ คั่วขี้คั่วหยังออกเบิดอะ เป็นปลา จักอีสังอีสังเนาะ หลายอยู่ในนี่ ผู้น้องกองทุนอยู่ เม็ดหมากกระถินก็ยังมี จักซ้ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เต็มเพียบ ถังนี้เด้ เบิ่งก่อนเนาะ สาวทองกะแต่เช้าพุ่นแหละ นี่พ่อแม่พี่น้อง ข้าวปุ้นกะยังเหลือสองถุงบากใหญ่อันนี้กะเนาะ นี่แหละถุงใหญ่ๆแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ที่สาวทองแจกเข้าไปเนาะ 14 ถุง แจกจ่ายคน แบ่งกันกิน ปลาก็เก็บให้เนาะ ให้เมือเฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังกินเองแม่พี่น้อง มันบ่ไหวเนาะ ก็มันเปื้อนได้สู มันเปื้อนเลย บ่เห็นว่ามันเปื้อน น้ำกระท่วม ฝนตกอีก บรรยากาศตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 5 โมงกว่าตอนนี้ โอ้ สาวทองก็เพิ่งได้โทรศัพท์มา ฝากน้องเอาเมือสากแบตอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้โทรศัพท์มาแล้ว แล้วก็ได้ถ่ายอีกเทื่อหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า ลำบาก บ่มีน้ำบ่มีในบาด ก็ลำบากอีกแบบหนึ่ง น้ำท่วมเมื่อกี้นี่ก็ได้ ผู้น้องอยู่เนาะเมื่อกี้นี่ ฝนก็ยังสิตกอีกอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่สาวทองก็สาวทอง ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เมือ ก็แต่เมื่อคืนเนี่ย เคลียร์ของที่ส่วนที่เหลืออีหยังแจกจ่ายคนอื่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางข้าวปุ้นนี่หยังนี่ก็เป็นสิทธิ์ของสาวทองเนาะ คือว่าสาวทองก็ได้มอบให้เพิ่นเอาไปแจกจ่ายกัน โอ้ ถ้าน้ำทะลุมานี่ก็บ่แม่นน้อยอีก เฮ็ดหญ้าเจ้ากินแล้วบ่ เออ
เอานั่นมันนอนอยู่กันยัง
ถ้าประตูมาแต่นา กินพร้อมกันนั่นว่า โอ้ เป็นยัง ผ้าเหลือมผ้าดัง ไฟแสงอาทิตย์กับบ่มีเนาะถ้ามีไฟแสงอาทิตย์ก็คือสิดีเพื่อนสะท้องกับมืดตึ๊ดตือนะพ่อแม่พี่น้องนะ เฮาบ่มีไฟแสงอาทิตย์ มีไฟแสงอาทิตย์ก็บ่ได้ก็หุ้งบัดนี้
เชื่องขานี่ก่อน
ใส่พริก พริกเอาระบ่ปลานี่นะ เอา มันคือติด
แล้วเข้าไปติดกระบด
หากปินบ่ ยาสะ
กลับคืนมาอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้วน้องพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเพราปลากิน รวมญาติสบายดีลูก อ้าวตชงชิรุต ป้ามือสบายดีพระชงชิรุต โตแล้ว จบนะระวังระวังไปห้อยอันปิ้งกินไปยังลูกนะอย่าแย่งกันกลัว คนละลูกลูกคนละลูกคนละลูกอย่าให้อย่าให้คนละลูก เดี๋ยวย่างกินไหมเดี๋ยวย่างกินไหมอยู่ใช้ลูกชิ้นนะ
บึ้นไปเนาะ
อยู่ใช้ลูกชิ้นนะ ห้อยไม้ไปห้อยไม้ไป เอามาห้อยไม้ดู เอามาห้อยไม้ไปดูเว้ย ทิศห้อยไม้ดูลูกห้อยย่างไฟใหม่ดู ห้อยย่างไฟใหม่ไว้
มึงคือนุ่งแพ้โทนบ่
มันเฮ็ดคือกันเด้ ทิศเอ้ย เอานางยางย่อมไม่ไหวกูยัง ก็ฮู้อยู่ส่งมันยานน่ะ กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องข้าวแรง เผาปลากินกับข้าวปุ้น ปลาพันข้าวปุ้นนั่นแหละ
เพื่อแต่เพื่อเต็มอาบน้ำไม่เสือ
นี่นะผักเสริมเด้อผักเสริมนี่ไงเอาบ่ หอมรวมแล้ว เอายังนะ โทรเห็นมาเอากวะ
บ่
บอกแล้ว อย่ามันได้ บอกมันมาเอาเลยเด้
ยำมะเขาอะ
ถ้าหน่อยมันเอาไว้เรื่อยมาเฮาเด้อ
มันต้มน้ำห้อนมา
แม่นพิษกรรมประยักเอากระปุ้นกระปิ้นเมื่อให้กินว่านนี่ ตักเมื่อให้ถุงใหญ่หนึง ตูนเอาไหมตีนเปื้อนนะ ต้มน้ำห้อนนะพิษกรรมจ้ะ
ตรงนั้นกินไม่คือเอากินแล้วนะ
จักสั่งแล้วเนาะว่าพืชนั้นน้ำข้าวปุ้นเฮากะใส่สารพัดดอกบัดนี้
ตาลุงเขามากินเบิดทุกอย่าง
เฮากิน
จังแม่นมีแต่ปลาบ่
โอ้บ่ได้มีแต่ปลาแล้วสารพัดดอก ทิศคือบ่กินเดียวให้หิว เอาไว้ให้มันแล้วเด้อตัวนึงเด้อ เดี๋ยวเดือดร้อน บ่ได้เดือดร้อนอย่างใดเดือดร้อนเพราะหมู่กินว่าอะไรอยากกินแน่ฮะ คนนั้นนี่นะ
มันมีมันก็บ่
ถ้ามีนั้นบ่อยากติ คือมื้อเว็นนี่ให้อยากกินข้าว พอบอกว่าปิ้งไก่แล้วก็แอบยังบัดนี้ แอบอีสังวะ
อยากกินน้ำโค้ก
อยากกินน้ำเป๊ปซี่ โอ้
มันบอกว่าให้ขึ้นเอาขี้คร้านเด้
ว้าย อันนี้ก็บ่ได้อยู่ซื่อได้ อันนี้ก็ได้ มีไฟแสงอาทิตย์อันนางหลอดเดียว ทิศ ทิศ เอาเลย ทิศ เดี๋ยวมันจมลง บ่มาแล้ว ฝนตก ฝนตกเลยเด้ โอ้ บ่อนสาวทองนอนกับป้าจอย <laughs> นอนเบิดมื้อเมื่อคืนนี่ นอน บ่อนนอนข่อยได้อันนี้นะ เมือนอนเฮือนข่อยก็ฮ้อน ถ่านไฟ ไฟมีก็บ่อยู่ดอก <laughs> นั่นก็ลูกโหลดดิ ป้าพรมก็มานอนนำกันได้เดี๋ยวนี้
เมือพาช่างออกไปซื้ออันลบเมือก่อนนะ
พาช่างเพิ่นไปซื้อลบ
โ
ยโหเนาะ
ฝนตกเนาะ
ฝนตกบ่ทันนะ มันจะกะบ่ติ
ป้าวอน ป้าวอนเพิ่นนอนอยู่เฮือนย่า เหม็น <laughs> เหม็นกระดูกกุ้มกุ้มอยู่ นอนเฉยเพิ่น
เพิ่นนอนนี่อยู่ตรงนี้ ก็ไปแบบ
กันฮ้อนดิ
มันเหลือ
ยังแหวนอ่ะ มึงเก็บเสื้อผ้าซักบ่น่ะ นึกว่าเก็บเสื้อผ้าซัก โอ้ หั่นเนาะ
ผ้าเลือดกูบ่ หนูซื้อน้ำลายซักอีก
นึกว่าเก็บมัน เอาอยู่ มันอยากเคลื่อน คิดเห็น อันมูลจักอะนะ มันคิดเห็นข้าวตะกี้ อันเพิ่นไปแสดงอันวิดีโอนะ <laughs> ตามเพิ่นแจก เอา เขาฟังเสียงตู้เลยได้บัดนี้ ตะกี้ก็ลิกไลเนาะ บัดนี้พอได้ยินเสียงตู้แล้วมันก็บ่ลิกไลแล้ว
คือมันมาแต่เว็นน่ะ มาแต่เว็นแต่แล้วเนี่ยน่ะ แบบว่าเฮาบ่ด่วนแน่นั่น นี่มาต่อ
เผื่อมันสิเซาเนาะ
มาต่อไอ้ มันจะผ่านนั่นนี่เขามาด่วนเกิน
มากันจนมืดแล้ววะเนาะ เพื่อฝนเซาอีก พูดจาก่อน
เอาออกไปนอก ใส่น้ำให้เขา
เอามันเวนนึงเนาะ โคมบัดอยู่นำผู้หนึ่งบัดนี้ เสิร์ฟกับผู้หนึ่ง
ไป ไป ผู้นำ
แต่เขาก็เข้าใจแล้ว เพราะว่ามันบ่เห็นหุ่งเนาะ มันบ่เห็นหุ่งวะ
ด่วนบัดนี้
30 อะไร
ยัง 30 เบียร์บ่
อย่าให้ลูกล้มล้มมัน
เบิด 30 เท่าใดเพิ่นน่ะ
31 ตั้งแต่มาเพิ่นเหรอ
เบิด 31 ล่างบ่
โอ้ย มันตุ้มแพ้น้ำหมูอะไร
เดี๋ยวนี้ไม่
เฮือนนี่ แล้วก็เฮือนไปตู้สี่ขวด
เดี๋ยวจะมา
เดือนสองกับสี่ขวด
เจ้านี่แหละสามลงมา แล้วก็ช่วยอยู่
โอ้ โอ้ อย่าหัวป่ามึง
เออ
กูบอกไอ้ตู้ตั้งตัวคนมาเบียวหัวห้องตายหัว
เอาเขามอมเพิ่นเด้
ประตูคือนี่ใส่รองเท้าผ้าใบใส่อันมา
ถึงเท่ายาว
ได้ส่งพันใส่เอามาที่ถ่ายคลิปไว้เลย แม่จะนั่งเล่าว่ามันนี่บ่เห็น
นี่ก้มหัวลง ก้มหัวลงกัน
ก้มหัวลงสุจ้า นั่งลงก่อน นั่งลงครับ นั่งลง เจ้านี่ ช่างนะ หาได้ไปช่าง พูน พูน จังดื้ออะไร เออ ดมมือ
ตู้น่ะบ่เอาก็ได้ยามนั้น
นี่ก่อน ลงกันกลัวเนี่ย
โอ้ย
มีแต่เก็บแต่
ไม่ ไปก็ไม่อยากพ่อนเนาะ อ่ะ เปิดมาหาแตะอันตู้ว่ะ แล้วมึงมาไปแม่เอาละพาน้ำตู้ เอาหัวเขายัดเขาจะพ่อนพ่อนแล้ว
เอาก่อนเอาก็ม่วนดิ
เอาพ่อนเอาก็ม่วนเอาเนาะ เฮ็ดยัดน่ะ
บ่หันไป
เห็นอยู่เอาพ่อนน่ะ นี่เพิ่นน่ะ
เดือดเฮ็ดหยังน่ะ
สองเท่าเพิ่นน่ะ
อีสองมันเป็นหยัง
เอาไปหัวนางกับหัวก้น
เบิ่งนี่ เป็นหยังสองนี่
อีนั่นมันอยากเบิ่งหยังอยากเบิ่งก้นจ้ะ อันนั้นเฮ็ดอันนั้นมันเฮ็ด เราว่าเจ้าเฮ็ดอันนั้นเจ้าว่าอันเล็กเล็กนั่นโล แต่ไปนะ
มันย่านผ้าดังบ่อีสอง
เพิ่นเฮือนยานบ่
ไป
เพิ่งวาบเพิ่งวาบอยู่มันบ่ไปจักเทื่อ
ผมจอยมันอาบน้ำไหม
น่าหลอกพ่อเลิกโดยแบบมื้อเดียวนึงแล้วแบบมื้ออื่นก็บ่ได้พ่อนแบบพ่อนโลดเลย เพราะว่าบ้านหมู่เฮาทางเดือนนี่มันอย่างนี้นะฝนตก แต่เจ็บตกมาฮอดเดือนนั้นมาตาเป็นพง
ย่านอันใด อันย่านก็มาอีหลีติ
อันเทาว่าไผน่ะรับเท่ามือเฮาก็ต้อง
สอง เนี่ยคือกวนแท้
อีช่าง มึงเป็นบ้ายังอันนี้เบิ่ง
แต่เก่ามันบอกบ่ได้ยากเด้ อันนี้มันเป็นหยังบ่ แต่เก่านะมันบัดเว้างานบ่เข้ามาพร้อม
เสียไป
เป็นหยังย่านผ้าดังบ่ด้วยจังไดนี่ นอนลงจ้ะ
บ่ฮู้อาทิตย์เป็นหยัง
มันตานั่นนี่ออกเลย นอนลงสอง นอนลง พยานนอนลง
คือเขาตัดสิรอบสินั่งนี่ได้สะ
แต่เก่ามันบ่ได้ มันสีแบบนี้
เสียงน่ะ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ่ายบรรยากาศตอนค่ำๆบ่มีไฟคือเก่าเนาะ ไฟกระดับถ้ามีไฟแสงอาทิตย์ไว้อยู่เฮือนจักดอกคือสิดีเนาะป้าจ้อย
แบตเบิดเกลี้ยงเลย
แบตบ่มีเด้อพ่อแม่พี่น้องไฟดับสอง <laughs> ให้มาเลย <laughs> ก็โอเคเนาะลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วกลับเข้ามาสบายดีเด้อถ้าบ่ได้ลงคลิปลงหยังก็คือบ่มีแบตเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เบิ่งอีสองนะเจ้ามันเป็นอีช่างเดียวนี่ โดยสบายดีเนาะบัดสุขสุขคน